ภาบทักทายสบายดีและสวัสดีพี่ๆน้องๆเอฟซีทุกท่านวันนี้มาอยู่กับบอลลุยคนเก่าคนเดิมอีกแล้วพี่น้องเอ,อ๋ยเป็นยังไงได้นเนาะพี่น้องอากาศทรงนี้เนาะบพว่าจะเปลี่ยนอยู่ทางเมืองลาวเมืองไทยแลกาศต่างประเทศน,น้ำเนาะว่าอากาศทรงนี้เป็นอะไรใด,ดพี่น้องสลําับชื่อบ้านบาลลยโอ้อากาศหนาวเยินแห้งเนาะทรงนี้เนาะบพว่าจะเป็นอย่ามเ้ายามใบายยามสวยอย่ามแรงกับหูซึกว่า เย็นตลอดวันเลยทุกคนบอลลุยค่ะในนุ่งเสื้อใหญ่ๆใส่ใใใตลอดนโสนนี้เนาะละกาูุ่บ้านพี่น้องเป็นอะไรได้พี่น้องว่าจะเป็ี่นทางเมืองเรา,าทางภาคเหนือภาคใต้แล้วก็ทางเมืองไทยว่าอากาศมีการเปลี่ยนแปลงระเบนเนาะเป็นยังไงก็คอยรักษาสุขภาพกันในเดิอนสรับลิปวิดีโอนี้เนะาะบอลลุยจะพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิง่งไปสมไปฟังเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับ ขั้นตอนในการขึ้นเครื่องบินทุกคนโดยเฉพาะแม่นอะอยู่ในสนามบินนะสวรรคภมูมันแหละซึ่งว่าบาลุยคิดว่ามันเป็นเรื่องดีแหละเนาะสำหรับทุกๆคนที่ว่ามีแผนในการเดินทางด้วยเครื่องบินไปต่างประเทศเนาะโดยเฉพาะแม่นะคนที่ว่ามีเงินไขเพราะว่าจะเป็นการไปทํางานไปเที่ยวหรือว่าไปอีกอย่างต่างๆทุกคนที่ยังบูฮู้ขั้นตอนในการขึ้นเครื่องบินเนาะว่าเพื่อนเฮ็ดอย่างไดใดอะไรก็สิ่งที่สําคัญว่าเฮาควรเฮ็ดอะไรทุกคน และการเทคนิคเนาะอยู่ในเครื่องบินนะภาคบูมมันหากว่าเฮาควรมีวิธีในใดแดแล้วเพื่อนจะมีการแนะนำจังใดอยู่ในเครื่องบินเนาะบ้าลุยคิดว่ามันเป็นเรื่องดีหลายทุกคนสำหรับหลายๆคน,นที่อย่างบุทันในหูเกี่ยวกับเรื่องราวนาการเนาะแต่ว่าบ้าลุยก็น่าจะบ่มีโอกาสได้ขึ้นเครื่องบินนำเพื่อนเนาะแต่ว่าบ่าลุยเนาะก็มีความจริงใจที่จะนำเสนอเรื่องราวนาการนี้ให้เพืพี่น้องที่ว่ามีเงื่อนไขในการจะเดินทางไปต่างประเทศด้วยเครื่องบินให้ด้หู ให้ได้เบิงเพื่อเป็นบุญเฮียนในการเดินทางด้วยเครื่องบินทั้หลทุกคนก่อนอะื่นเนาบาลุยก็ต้องขอขอบใจและก็ต้องขออนุญาตเด้อเรื่องราวดีๆเนานะจากซ่องยูทูบหนูยิ่งหยุ่มทุกคนถ้าหากบอลลุยหา่างแววซื้อผิดไปก็ต้องขอโทษนำเนาะบาลุยกับอ่านภาษาอังกฤษบุคคลจะได้บันไดทุกคนก็ต้องขออภัยนำเด้อเนะเพื่อเป็นการชาร์เสีสยเวลาเอาไปเบิกไปสมมพอมอนะไเนาะว่าขั้นตอน ในการขึ้นเครื่องบินว่าจะมีอะไรได้แลวเราจะมารมกันหลังจากที่ฮับโซไปดูแลจบไปนะทุกคนไปเลยสบายดีสบายดีนะไปเที่ยววันนี้ไปเที่ยวนะคะไหนๆก็ไปเที่ยวแล้วก็เลยถือโอกาสซือโอกาสทําคลิปนี้เพื่อที่จะมาบอกเพื่อนๆทุกคนนะคะว่าวิธีการเดินทางไปต่างประเทศแต่ละครั้งเนี่ยเวลาจะมาสนามบินเนี่ยเขาต้องไปที่ไหนยังไงบ้างไปขึ้นเครื่องตรงไหนอะไรยังไง เดี๋ยวคลิปนี้หญิงจะพาไปดูอย่างละเอียดเลยนะคะเริ่มต้นเลยปุ๊บสนามบินสุวรรณภูมินะคะสุวรรณภูมินะก็คือให้ดูป้ายว่าต้องมาชั้นไหนถูกไหมบางคนจะไม่รู้ว่าต้องมาชั้นไหนให้ดูป้ายผู้โด,ดยสารขาออกนะคะคําว่าผู้โดยสารขาออกก็คือเดพาร์เจอร์นะคะก็ดูว่ามันคือชั้นไหนอย่างที่สนามบินสุวรรณภูมิคือชั้น4ี่ <c oughs> นะคะไม่ว่าจะมาจาก รถไฟใต้ดินมาจากรถเมล์เพื่อนมาส่งอะไรอย่างเงี้ยก็คือให้มาที่ชั้น4นะคะ,ะ,ะพอมาถึงปุ๊บก็จะเจอ outer เคาน์เตอร์เช็คอินเต็มไปหมดเลยนะคะมีตั้งแต่ A จนถึง u s เเลยทีเดียวนะนี่เดี๋ยวดูภาพบรรยากาศด้านหลังนะคะถ้า A B จะเป็นผู้โดยสารเดินทางภายในประเทศนะคะหลังจากนั้นมาก็จะเป็นผู้โดยสารระหว่างประเทศถูกไหมคะ นี่ก็จะมีหลายเคาน์เตอร์มากนะคะทุกคนจะสงสัยอีกอันหนึ่งก็คืออ้าวมันมีหลายเคาน์เตอร์มากแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าสายการบินที่เราเดินทางห,หรือเที่ยวบินที่เราจะไปเนี่ยเขาเช็คอินเคาน์เตอร์อไหนใช่ไหมคะวิธีการก็คือนี่จอด้านหลังของเรา <จอ S 1> นี่นะคะเดินเข้ามาเกือบทุกประตูจะมีจอแบบนี้เนาะถ้าไม่มีก็อาจจะเดินหานิดนหน่อยๆน่อยะคะไม่ไม่ได้ไกลมากถ้าสัวอุณภูมิชั้น4ก็คือ ไปหาจอนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูจอกันนี่นะคะจอนี้จะเป็นจอที่จะบอกว่าสายการบินหรือเที่ยวบินที่เราจะไปเนี่ยเช็คอินเคาน์เตอร์ไหนนะคะมันเยอะมากเลยอ่ะสายการบินอะไรตารางบินอะไรเยอะมากเลยทํายังไงคะเราจะรู้ได้ยังไงว่าไฟล์ของเราเนี่ยอยู่ตรงไหนนะคะมันเยอะมากจริงดูจากเวลานะคะ,ะยกตัวอย่างของหญิงก่อนลวกันนะคะไฟล์ของหญิงก็คือ TK หกสิบห้า เพื่อจะออกสี่ทุ่มห้าสิบห้านะคะวิธีการหาให้เราดูเวลาเลยค่ะนี่มองเดินเข้ามาเลยนะเห็นปะ,ะถ้าสองอสองทุ่มก็จะยืนยอยู่ทางโน้นถูกป,ปะถ้าเที่ยงคืนหรือตีหนึ่งไปก็จะ,อ,จะอยู่ด้านขวาไฟของเราก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะสี่ทุ่มห้าทุ่มไหนลองดูซิไฟเราอยู่ตรงไหนทีส่นนสนามบินสุวรรณภูมินะคะเวลาจะซ้ํากันอยู่ประมาณสองไฟนะคะเห็นปะ าพี่นุชี้นะคะจะมีไปปูซานอันหนึ่งเห็นป่ะสี่ทุ่มห้าสิบห้าเหมือนกันกับสี่ทุ่มห้าสิบห้าอีกอันหนึ่งไปไหนคะเอามือออกพิซซั่นบูนะคะถูกปะสังเกงเพราะว่าเพราะว่าเออลานขึ้นของเครื่องบินอ่ะเขาจะมีสองสองฝั่งสําหรับสนามบินนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องงงว่าทําไมมันมีเวลาซ้ํากันนะคะเวลาซ้ํากันก็ดูไฟของเราอ่าพี่นุชี้ซิไฟของเราคืออะไรคะทีเค t k 6 5อ่ะรอดูอ่ะอันนี้มี t k 6 5ใช่ไหมคะแต่มันจะมีไฟอื่นด้วยอ่ะอยู่ดีๆในในไฟของเรามี t c กับ PK นะคะเรื่อเขาไม่ได้รวมเครื่องกันนะคะไม่ต้องเข้าใจผิดนะคะก็คือมีไฟของการบินไทยแล้วก็ไฟของปากีสถานนะคะมันเป็นเขาเรียกว่าโค้ดแชร์กันนะคะคือสายการบินพันธมิตรสายการบินร่วมนะ ก็คืออย่างไฟนี้มันจะมีทั้งของการบินไทยมีทั้งของสายกีสถานใช่ไหมคะแต่ว่าสายการบินที่โอเปเรตหรือสายการบินที่ทําการบินจริงๆก็คือจะเป็นสายการบินเ u r ร i กิสแอร์ไลนก็คือไฟ TK ศูน์หกห้าของเราเนาะเพราะฉะนั้นไม่ต้องงงนะคะเขาไม่ได้รวมไฟอะไรกันเขาเป็นสายการบินพันธมิตรกันแค่นั้นเองโอเคมาดูว่าไฟของเราเช็คอินเคาน์เตอร์อะไรครับ N hey. คาน์เตอร์เอ็นนะคะนี่อันไหนเปิดเช็คอินแล้วเขาจะเขียนว่าเคาน์เตอร์เปิดเห็นปะอเ,เ,ปเออไปกันไปกันไปกันโอเคบางสายการบินจะเปิดก่อน3ชั่วโมงบางสายการบินจะเปิดก่อน2ชั่วโมงนะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าบางไฟ์เนี่ยยังไม่เปิดให้เช็คอินเห็นปะแต่บางไฟ์ที่เปิดแล้วอ่ะเขาจะเปิด3มชั่วโมงเขาก็จะเปิดให้เช็คอินแล้วเราก็ไปเช็คอินกันเลยที่โรเอ็น <Yo. S 2> นะคะไหนดูซีโรเอ็นะ ทางนู้นเราก็เดินมาถึงเคาน์เตอร์อื่นแล้วนะคะแล้วก็มาเห็นปะนี่ด้านหลังเราก็คือเคาน์เตอร์ <Thank you. S 1> สีแดงเตอร์กิสแอร์ไลน์นะคะ mm hmm. ใครที่ยังไม่ได้เช็คอินออนไลน์มาก็ไปต่อคิวเช็คอินนะคะส่วนใครถ้าเช็คอินออนไลน์มาแล้วก็ไปดรอปกระเป๋าได้เลยซึ่งค mm ิว hmm. จะสั้นมากนะคะ mm hmm. วิธีเช็คอินออนไลน์เนี่ยมีข้อดีก็คือ เราไม่ต้องมาต่อคิวเช็คอินยาวที่สนามบินนะคะมันจะเร็วมากให้ไปดูคลิปอีกคลิปหนึ่งของเราที่เราสอนวิธีเช็คอินออนไลน์ไว้นะคะเพราะฉะนั้นมันมันดีกว่ามันเร็วกว่าด้วยนะคะใครที่ยังไม่ได้เช็คอินออนไลน์มานะคะก็เตรียมพาสปอร์ตแล้วก็เข้าแถวรอเช็คอินให้เจ้าหน้าที่เช็คอินให้ได้เลยหลังจากเช็คอินและได้พาสปอร์ตและบอร์ดิ้งพาสมาแล้วนะคะเราก็เจอคุณยักษ์สองท่านน,นะคะ เราก็เดินเข้าไปหาได้เลยนะคะยักใส่แมสด้วยนะคะนี่แล้วเราก็จะเห็นป้ายนี้นะคะผู้โดยสาร,สารขาออกระหว่างประเทศนะคะด่านต่อไปที่เราจะต้องเจอก็คือด่านนี้นะคะเราจะต้องขึ้นบันไดเลื่อนนี้ไปเนาะนี่จะเป็นจุดสุดท้ายที่คนที่มาส่งผู้เดินทางอะ่ะจะต้องแยกกันแล้วเพราะว่าจุดเนี้ยเข้าได้เฉพาะผู้โดยสารเท่านั้นนะคะคนที่มาส่งพ่อแม่ญาติพี่น้อง ไปด้วยไม่ได้นะคะจะขึ้นบันไดเลื่อนตรงนี้ไปเนาะขึ้นบันไดเลื่อนด้านหลังของเราไปนี่นะคะจะเป็นการทํางานของเจ้าหน้าที่การท่าอากาศยานนะคะจะเป็นการสแกนกระเป๋าสแกนตัวเราเพื่อความปลอดภัยนะคะเพื่อการเดินทางโดยเครื่องบินเนี่ยมีความปลอดภัยเขาก็จะดสแกนดูว่ามีแบบอาวุธมีวัตถุระเบิดมีอะไรที่มันเป็นอันตรายต่อการเดินทางโดยเครื่องบินไหมนี่เป็นเรื่องความปลอดภัยของการท่าอากาศยานเนาะ ที่มาพูดตรงนี้ก่อนเพราะว่าขึ้นบันไดเลื่อนไปแล้วเนี่ยมันเป็นการทํางานของเจ้าหน้าที่มันจะไม่สามารถตัดวิดีโอได้นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอยู่พูดตรงนี้ไว้ก่อนหลังจากสแกนแล้วเนี่ยเราก็จะเจออีกด่านก็คือด่านตรวจคนเข้าเมืองนะคะซึ่งด่านนั้นเนี่ยเราจะต้องเตรียมพาสปอร์ตและ b o ร์ดิ้งพาส s นะคะอย่าลืมนะคะพาสปอร์ตกับ B อร์ดิ้งพาสเนี่ยต้องถือไปจนเรานั่งที่นั่งบนเครื่องบินเลยนะ อย่าเอาไว้คู่กันตลอดเลยนะคะห้ามทิ้งหรือห้ามลืมไว้ที่ไหนเด็ดขาดเพราะว่าบางทีเนี่ยเข้าไปแล้วเนี่ยเราช้อปปิ้งใช่ไหมเวลาช้อปปิ้งเราต้องใช้พาสปอร์ตกับบอร์ดิ้งพาสด้วยเราอาจจะลืมไว้ที่ร้านค้าร้านอาหารในห้องน้ำอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะสําคัญมากนะคะคู่นี้เราเข้าไปกระบวนการตรวจสอบสแกน security ก่อนโอเคนนะจุดนี้ก,นก็ใช้<ด>บาร์โค้ดในบอร์ดิ้งพาสสแกนได้เลยนะคะ แล้วก็กกขึ้นบันไดเลื่อน <ม S 1> ตามพี่โน,นไปเลยเลขึ้นมาน <ะ S 1> แล้วต้องถอดแมสต้องถอดรองเท้าแมสจุดนี้อาจจะต้องถอดกระเป๋าถอดรองเท้าถอดอ,อะไรอย่างเงี้ยนะคะ power bank ต้องเอาติดตัวมา<ไ>นะอย่าเอาโหลดลงใต้ท้องเครื่องนะคะโอเคค่ะเราก็ผ่าน security scan แล้วก็ immigration เข้ามาแล้วนะคะเราก็จะมาเจอโซนนี่ท่านพิยานากร ส่งเราอยู่นะคะตอนนี้เราอยู่ในโซน King Power, King Power, Power. ก็คือ Duty Free แล้วเขตุปอดภาษีแล้วนะคะไปช้อปปิ้งในนี้ร้านค้าเยอะมากเลยนะราคาก็จะถูกกว่าในประเทศไทยนะคะฝั่งนี้เราเรียกว่าแอร์ไซด์นะคะร้านค้าที่อยู่ฝั่งนี้ก็คือหลังอิมิเก a รชันเนี่ยจะเป็นแอร์ไซด์แล้วก็คือจะเป็นเหมือนคล้ายๆแบบออกนอกโซน ประเทศไทยแล้วนะคะจะเป็นโซนของเครื่องบินการโดยสารโดยเครื่องบินแล้วนะคะส่วนที่ตรงที่เช็คอินอ่ะที่เราเช็คอินเรายังไม่ผ่านอิมิเกชันอ่ะตรงนั้นเรียกว่าแลนด์ไซส์นะคะก็คือยังเป็นพื้นที่ของประเทศไทยอยู่นะคะก็คือคนนอกยังมาสม่งยังมาอยู่ใน,นตรงนั้นได้นะคะอันนี้ก็บอกไว้เพื่อเป็นความรู้นะคะแอร์ไซส์กับแลนด์ไซส์เผื่อบางทีเราจะไปสนามบินต่างชาติหรือต่างประเทศเราจะได้รู้ว่า เผื่อเราเซิร์ชหาร้านค้าหรืออะไรในสนามบินเนี่ยเราจะได้รู้ว่าเขาอยู่โซนแอร์ไซส์หรือว่าแลนด์ไซส์นะคะ,ะเพราะว่าถ้าแลนด์ไซส์เนี่ยก็คือคนนอกเข้ามาได้แต่ถ้าเป็นแอร์ไซส์เนี่ยก็คือเป็นร้านค้าที่จะต้องสําหรับผู้โดยสารที่จะต้องเดินทางออกนอกประเทศเท่านั้นเนาะอันนี้เป็นเกจความรู้เล็กๆน้อยนะคะโอเคกลับมาเรื่องการเดินทางเหมือนเดิมนะคะพอเราเข้ามาถึงตรงนี้แล้วนะคะต่อไปเราจะต้องไปที่เกตเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะต้องไปเกตตรงไหนนะคะ เข้ามาแล้วรู้สึกอิสระเสรีที่ได้เที่ยวโอเคนี่เกตมันจะเยอะมากเลยนะเกตนะคะก็คือช่องทางออกขึ้นเครื่องบินนะคะทางออกขึ้นเครื่องบินเนาะมันก็จะมีตั้งแต่ A B C D E F G แล้วแต่สนามบินจะมีเยอะแค่ไหนนะคะของเรา e8 ของเราะไรคะ E 8นั่นไหนคะ e8 e1 ถึง e e 10ไปทางขวานะคะเห็นไหมคะ e 1ถึง10ไปทางขวานะคะ ก็เดินตามป้ายไปนะคะเ,เวลาเดินทางต่างประเทศนะคะหลักๆเบสิก basic, คือที่ต้องรู้ก็คือ A ถึง Z ต้องรู้นิดนึงเนาะเพราะทุกที่ทั่วโลกเขาก็ใช้แบบนี้กันเนาะอาลืมบอกไปนะคะก็คือเกตคือท,ทางขึ้นเครื่องเนี่ยมันจะบอกอยู่ใน b o ร์ด i ิ้งพาส์นะคะทุกคนสามารถดูได้จาก b o ร์ด i ิ้งพาส์ที่พนักงานเช็คอินเขาพรินต์ออกมาให้เรานะคะหรือถ้าขี้เกียจล้วงบอร์ดิ้งพาขึ้นมาดูนะคะเพราะกลัวหาย เราก็มาดูที่จอด้านไหนได้นะคะก็วิธีการดูก็เหมือนกับที่เราดูเคาน์เตอร์เช็คอินข้างนอกนะคะก็คือไฟเราออกกี่โมงสี่ทุ่มห้าสิบห้านะคะก็คืออิสตันบูลทีเคศูนย์หกห้าเดีแปดนะคะก็มาดูเกตตรงนี้กันได้เนาะร้านค้าแบรนด์เนมเยอะแยะมากเลยนะเห็นไหมชานงชาแนลคาเชียร์พาดา้าโอ้โหเครื่องสำอางช้อปปิ้งกับงกระเป๋านะคะ ถ้าใครมีทุนก็จัดเลยนะคะที่นี่ถือว่าราคาโอเคมากแล้วก็อย่าลืมดูเวลา b o ร์ดดิ้งไทมนะคะ b o ร์ดดิ้งไทมที่เขาแจ้งอยู่ในบอร์ดดิ้งพารอันเมื่อกี้แหละที่าเมื่อกี้สำคัญมากมีข้อมูลทุกอย่างนะคะ b o ร์ดดิ้งไทม์สำคัญมากเพราะว่ามันคือเวลาที่เขาจะเปิดให้ผู้โดยสารขึ้นเครื่องบินนะคะเพราะฉะนั้นเราดูด้วยว่าไฟด์ของเราเนี่ยบอร์ดดิ้งไทม เท่าไรเวลาเท่าไหร่นะคะควรจะไปถึงช่วงเวลาประมาณนั้นนะคะไม่ควรไปช้าระวังตกเครื่องนะคะมีโอกาสตกเครื่องได้นะคะทุกคนอย่าเข้าใจผิดว่าเวลาเครื่องออกคือเราจะต้องไปถึงเครื่องเวลาเครื่องออกนะคะไม่ใช่นะคะประตูเครื่องบินจะปิดก่อนเวลาเครื่องออกแล้วแต่สายการบินนะคะอาจจะ10นาที15นาที20นาทีแล้วแต่สายการบินเลย mm hmm. เพราะฉะนั้นเวลาสำคัญก็คือเวลาบอดดิ้งไทม์ทุกคนควรจะไปถึงเครื่อง ในเวลาบอดดิ้งคามที่กำหนดไว้บนบอ์ดิ้งพาสนะคะงงไหมคะระวังตกเครื่องกันนะคะ,ละหลังจากที้เดินตามป้ายมาเรื่อยๆนะจ๊ะเราก็มาถึงแล้วเกตอี Get e. <c oughs> ก็คือตรงนี้ก็จะเป็นอ e ีหนึ่งถึงสิบเลยนะคะอีทั้งหมดเลยต่ยลงไปข้างาร่างก้านสวยไหมแล้วก็แวะซื้อกาแฟสักแก้ว ไปกินบนเครื่องชิลๆเลขขี้ก็อยู่ฝั่งซ้ายเลขคู่อยู่ฝั่งขวาขอเรา E8 ก็ไปทางขวาเลยจ้ะไปผิดก็ไม่เป็นไรนะคะตรงนี้เดินข้ามไปข้ามมาได้เนาะไม่ต้องสีเรียดน,นะจ๊ะเวลาเดินทางเลื่อนในสนามบินนะคะก็พยายามเดินชิดขวาเนาะยืนนะคะถ้ายืนนิ่งๆก็ควรจะยืนชิดขวานะคะเพราะว่าทิ้งฝั่งซ้ายไว้ ให้คนที่เขาบรีบหรือแบบบางคนเขารีบเพราะตกไปเขาจะต้องรีบไปขึ้นเครื่องอะไรอย่าเงี้ยจะได้ไม่ไปขวางทางนะคะโอเคไหมถ้ายืนนิ่งๆอยู่ขวานะจ๊ะป้อถ้าอยากวิ่งก็ออกซ้ายไปเลยจ้าถึงแล้วนะคะเกต E8 ของเราครับนะคะโอเคคอนเฟิร์มอีกทีก็คือไฟร์ TK065 เนาะ แล้วก็ไปอิสตันบูลนะคะเครื่องออก4ี่ทุ่มห้าสิบยี่สิบสองจุดห้าห้านะคะโอเคเดี๋ยวลงไปดูกันครับเป็นทางเลื่อนนะคะก็เดินลงไปเรื่อยๆเลยเดินลงไปแล้วเนี่ยเราอาจจะต้องเตรียมพาสปอร์ตกับบอร์ดิ้งพาสไว้โชว์เจ้าหน้าที่ด้วยนะคะอย่าลืมนะโอเคเห็นไหมคะก็เตรียมพาสปอร์ตกับบอร์ดิ้งพาสนะคะ ให้น้องๆเจ้าหน้นาที่ที่น่ารักเอาดูอ่าเต่ไม่ให้เรียบร้อยบอกแล้วนะคะว่าตั้งแต่เช็คอินเสร็จก็คือบอร์ดิ้งพาสกับพาสปอร์ตเนี่ยเก็บคู่กันไว้เลยนะคะเพราะว่าได้ใช้ตลอดในตอนอยู่ในสนามบินนะค่ะก็หลังจากผ่านจุดเมื่อกี้นะคะสำหรับไฟนี้เขาก็จะตรวจไปเลยเขาก็จะดึงตั๋วออกไปเลยนะคะเหลือแต่บัตรที่นั่งของเรา เป็นใบเล็กๆสั้นๆนี่กลับมาให้ก็รอเรียกขึ้นเครื่องเลยนะคะถึงทางเข้าแล้วนะคะเราจะขึ้นเครื่องกันแล้วเนาะท่านนนนนแกมขึ้นเครื่องแล้วไม่ต้องเป็นกาอะไรแล้วหรอคกค่ขนนะขอบคุณค่ะ <c oughs> อ๋อง่ายมากเลยทางขึ้นเครื่องบินนะคะโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะมีอยู่สองช่องเนาะ อันนี้ช่องแรกที่เราจะเจออยู่ซ้ายมือเป็นช่องของ First Card กับ Business Card นะคะช่องถัดมาก็คือช่อง Economy Class ก็คือช่อง Standard ทั่วไปเนาะี่ของเรา 31K นะคะถึงแล้วที่นั่งของเรา 31K กระเป๋าหน้าที่นั่งก็มีถุงกระเจียนนะคะอันนี้คือถุงกระเจียนไว้สำหรับเกิดเวียนหัวเมาเครื่องเมาเครื่องอะไรเงี้ยก็ให เอาพูดตรงๆ,รงๆอ้วกใส่ชงนี้นได้เลยนะคะ <S <S> <S บางทีวิ่งไปห้องน้ำ <S 2> <S 2> ไม่ทนนะัเนเนาะหรือว่าบางทีสัญญาณรัดเข็มขัดมันติดอยู่ <S 2> <S 2> <S 2> <S เราก็ลุกไปห้องน้ำไม่ได้นะคะอันนี้เป็นคู่มือความปลอดภัยนะคะศึกษาไว้ได้วยเนาะว่าทางออกฉุกเฉินอยู่ตรงไหน แล้วก็ถ้าเครื่องลงบนพื้นดินออกยังไงลงบนพื้นน้ําออกยังไงนะคะ<ม>ก็ดูภาพข่าวให้เข้าใจเนาะ<ม>เครื่องบินเป็นรุ่น a i r ์บั330นะคะสําหรับ<ม>ช่องเก็บของบนศีรษะนะคะ<ม>ก็คือมันก็อาจจะเป็น<ม>ช่องที่ตรงกับหมายเลขที่นั่งของเราก็จริงใช่ไหมคะแต่ว่ามันเป็นช่องเก็บของสําหรับทุกคนใน ในหอเครื่องนะคะก็คือใครก็เก็บได้แต่โดยทั่วไปแล้วอะ่ะก็จะเก็บตรงกับช่องที่นั่งของตัวเองนะคะแต่ถ้าช่องที่นั่งของเราเต็มแล้วก็ไปเก็บด้านหน้าด้านหลังด้านท้ายอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะไม่ได้กําหนดเลยนะว่าที่นั่ง3าเอ็ดจะต้องเก็บบนหัว3าเอ็ดเท่านั้นนะคะมันเป็นเขาเรียกว่าโซนที่ใช้งานร่วมกันนะคะเทคนิคนิดนึงนะคะควรจะเก็บช่องที่ อยู่ข้างหน้าเราไปนิดนึงเพื่อที่เพราะว่าเวลาเครื่องบินขึ้นนะคะกระเป๋ามันจะไหลไปข้างหลังนะคะแล้วมันจะทําให้เรามองไม่เห็นกระเป๋าเราเกิดเป็นไฟกลางคืนมีคนมาเปิดช่องเก็บของอะไรเงี้ยมีคนมาจับกระเป๋าเราเราจะได้มองเห็นนะคะเพราะฉะนั้นเทคนิคการนั่งเครื่องบินก็คือเก็บกระเป๋าให้อยู่ช่องข้างหน้าของเราไป นิดนึงถัดไปนิดหนึ่งเวลามีใครมาเปิดช่องเก็บของที่เราเก็บกระเป๋าอยู่เราจะได้มองเห็นได้ตลอดเวลานะคะตั้งใ,ใจดูภาพยนตร์เพื่อความปลอดภัยกันด้วยนะคะจะได้รู้เทคนิคการเอาตัวรอดนะคะในกรณีฉุกเฉินอ,ออกเดินทางกันเลยค่ะไม่เคยเห็นแบบนี้จักเครื่อนะทุกคนเนาะกรุงเทพสวยมากแล้วก็อีกเทคนิคหนึ่งนะคะเวลาขึ้นเครื่องบินนะคะ เราจะเข้าห้องน้าใช่ไหมห้องน้ำบนเครื่องบินมีเยอะก็จริงนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะมากขนาดแบบเท่าจำนวนผู้โดยสารอะไรอย่างเงี้ยถ้าเรานั่งไฟสั้นๆน,นะคะชั่วโมงนึงอะไรอย่างเงี้ยแนะนําให้เข้ามาจากที่เกตหรือที่สนามบินก่อนขึ้นเครื่องดีกว่านะคะแล้วก็ถ้านั่งไฟยาวๆก็ถ้าเป็นไปได้นะคะเวลาที่ควรจะเลี่ยงไปเข้าห้องน้ํา ก็คือเวลาที่พนักงานต้อนรับให้การบริการอาหารและเครื่องดื่มอยู่เพราะว่าเขาจะเข็นรถเข็นอยู่ตรงทางเดิยบนเครื่องบินนะคะถ้าเราไปเข้าห้องน้ำช่วงนั้นนะ่ะเราจะโดนดับด้วยรถเข็นของพนักงานต้อนรับนะคะรถอาหารหรือรถเครื่องดืง่มซึ่งจะทำให้เรายืนรอนานมากเพราะฉะนั้นเราควรจะให้เขาให้บริการอาหารเครื่องดืง่มแล้วก็เก็บ จนเสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยไปเข้านะคะผู้โดยสารจะรู้ไปห้องน้ำช่วงนั้นเยอะมากถ้าเป็นไปได้นะคะก็รอ,อสักพักหนึ่งเนาะเพราะว่าการไปยืนรอห้องน้ำนานๆบนเครื่องบินอะ่ะมันไม่ไปลอดภัยและมันก็อันตรายมากนะคะถ้าเครื่องตกหนุนอากาศตอนที่เรายืนรออยู่ก็เราจะเกิดอันตรายได้ง่ายมากนะคะแล้วก็ค่อนข้างรุนแรงด้วยเนาะ มาดูในห้องน้ำกันนิดนึงนะคะถ้าเข้ามาแล้วมันมืดไม่ต้องตกใจนะคะถ้าล็อกประตูปุ๊บไฟก็จะติดเลยนะคะถ้าปลดล็อกมันก็จะดับของมันเองอน้ำร้อนน้ำเย็นก็สีแดงสีน้ำเงินนะคะสีแดงน้ำร้อนสีน้ำเงินน้ำเย็นนะคะสะบู่ล้างมือบางสายการบินก็จะมีโลชัน่นทามือแล้วก็น้ำหอมให้ด้วยนะคะก็ใช้งานได้เลย ดีงามมากกระดาษก็จะมีหลายประเภทนะคะนี่กระดาษเช็ดมือกระดาษเช็ดหน้าจะนิ่มหน่อยนะคะแล้วก็กระดาษชำระนะคะก็จะเป็นม้วนๆเขาก็แยกประเภทกันนะส่วนกระดาษช่องเนี้นะคะจะเป็นกระดาษวางรองนั่งตรงฝาชักโคกนะคะถ้าเราไม่อยากเลอะเทอะสปกปรกเราก็ปูรองนั่งได้เลย กดชักโครกตรงนี้นะคะก็จะมีรูปให้เห็นค่อนข้างชัดเจนอยู่เนาะปุ่มนี้จะเป็นปุ่มเรียกพนักงานต้อนรับนะคะปุ่มขอความช่วยเหลือเนาะถ้าเราต้องการความช่วยเหลือจากพนักงานต้อนรับให้กดปุ่มนี้ได้เลยนะคะแล้วก็ถังขยะจะอยู่ด้านซ้ายใกล้ๆกับอ่างล้างมือเนาะเหยียบข้างล่าง นะคะฝาก็จะเปิดแต่บางบางรุ่นบางเครื่องบินก็อาจจะต้องกดเองนะคะในห้องน้ำก็จะมีหน้ากากออกซิเจนในกรณีเครื่องบินเกิดเหตุฉุกเฉินเหมือนกันนะคะถ้ามีหน้ากากหล่นลงมาก็ใส่ได้เลยนะคะกลับไปพักผ่อนนั่งหลับแล้วก็รอเครื่องลงที่สนามบินปลายทางกันได้เลยค่ะ ขอให้ทุกคนเดินทางอย่างปลอดภัยกับทุกๆไฟท์เลยนะคะจะดูว่าเมื่อถึงปลายทางแล้วเนี่ยที่สนามบินปลายทางเนี่ยเราต้องไปที่ไหนไปเอากระเป๋าที่ไหนไปรับกระเป๋ายังไงผ่านด่านอะไรบ้างต้องตรวจเราเดี๋ยวลงไปยุบยุบเนาะเห็นปะเป็นตาเสียวเนาะสำหรับคนที่เคยขี่ไปนี่จะเคลื่อนทุกคนถึงแล้วค่ะ สนามบินอิสตันบูลเดี๋ยวเราไปดูกันว่า,าต้องไปที่ไหนไปรับกระเป๋าที่ไหนเดินไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวตามเราไปดูกันนะคะอย่าลืมนะคะอย่างที่บอกคือสิ่งสำคัญที่สุดเวลาเดินทางต่าง,างประเทศก็คือพาสปอร์ตเวลาลงจากเครื่องเนี่ยอย่าลืมตรวจเช็คด้วยนะว่าเราลืมพาสปอร์ตหรือเปล่านะคะ,ะขงยิงก็แอบเช็คดูเหมือนกัน เค็นไหมเพราะว่าพอลงจากเครื่องป<ม>ุ๊บด่านที่เราจะเจอด่านแรกเวลาเดินทางต่างประเทศก็คือต่อมอนะคะก็คือตรวจคนเข้าเมืองเ <c oughs> นาะตรวจแมตวตรวจแมวจริงๆจะมีด่านตรวจเรื่องตรวจร่างกายหรือว่าตรวจโรคกอ่อนแต่ว่าที่อิสตันบูลเขาไม่ได้มีเขา <c oughs> ไม่ม <c oughs> ได<ม>้ต้องลงเอกสารไม่ต้องทำอะไรเลยเอออิสตันบูลเขาไม่ตรวจอะไรเลยนะคะก็คือเข้าได้เลยปกตินะไม่ตรวจโควิดไม่ตรวจ ไม่ตรวจวัคซีนไม่ตรวจอะไรทั้งสิ้นเครื่องไม่ใส่แมสกจะแล้วนี่จะมีรูปต่อมอเห็นปะพาสปอร์ตคอนโทรลนะคะต่อมอไปด้านขวาพาสปอร์ตคอนโทรลก็คืออิมิเกชันนั่นเองนะคะด่านตรวจคนเข้าเมืองด่านต่อมอมันก็จะมีทั้งของสําหรับช่องสําหรับคนต่างชาติแล้วก็คนตุรกีด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูกันปะก็ไม่ยากหรอกค่ะเดินเข้าไปเจ้าหน้าที่ก็จะบอกเลยนี่ ผ่านด่านตอมอมาแล้วต่อไปเราจะต้องไปรับกระเป๋าใช่ไหมคะนี่ก็หาใปแบ็กเก็รีเคมนะคะก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรูปกระเป๋าอะบริเวณที่รับกระเป๋านะคะก็จะมีจอบอกว่าฟไฟล์ของเราเนี่ยไปรับกระเป๋าได้ที่สายพานเบอร์อะไรนะคะเห็นไหมเขาก็จะแจ้งเลยว่าสายพานนี้เป็นกระเป๋าของฟไฟล h TK 065ของเรานะคะแล้วก็ ไฟการบินไทยและก็ไฟปากกสถาแนลหลายที่เป็นโค้ดแชร์ของเขานะคะก็คือดูเลขไฟจากตรงนี้ได้เลยอ๋อเนาะอ่านี่เราจะออกจากโซนเ, <No. S 1> เขาเรียกอะไรเข้าประเทศจริงจงแล้วนะคะนี่เป็นโซนตรวจกระเป๋านะสีแดงก็มีของต้องสำแดงสีเขียวก็คือไม่มีของต้องสำแดงนะคะ oh, <no. S 1> ก็เดินออกไปได้เลย <No. S 1> อย่าลืมตรวจสอบด้วยนะ <No. S 1> ว่าแต่ละประเทศมีกฎข้อห้ามนําอะไรเข้ามาบ้างนะคะ ถ้าไม่มีของต้องห้ามก็เข้าช่องเขียวได้เลยแล้วก็ออกเดินทางท่องเที่ยวกันได้เลยครับเอาเป็นอะไรไเนอะเป็นอนุจาที่ได้เบิงในโหมขั้นตอนอถือว่าละเอียดเลยเนาะที่ขึ้นเครื่องบินอยู่ไหน,นสนามบินสวรรณภูมิที่เดินทางไปอยู่ในต้าประเทศอะไรเนะาะเพราะว่าจะเป็นอยู่ในเอเชียเออรบหรือว่าอยู่ในทางอเมริกาเนาะทุกคนมนันมีขั้นตอนที่มา คนข้าจะสลับซับซอนน้อนนิดนึงเนาะเพราะว่ามันเป็นระบบที่ว่าทันสมัยแลยกัระบบของอ่สากลทุกคนเราต้องมีพาส,สปอร์ตตัวนี้เราควรจะเก็บไว้ในตู้ดังที่เพื่อนได้นาเสนอไปแ้วเนาะการยังมีการขึ้นไปหาซันใดควรเทนต์ใดแลการมีการสแกนกระเป๋าพาสปอร์ตอะกัตัวเราเองเนาะเพื่อให้มีความปลอดภัยในการขึ้นเครื่องบินและการอีกสิ่งหน,นึ่งเนาะที่บอลลูนหูสึกว่าตื่นเต้นก็คืออยู่ในเครื่องบินอะไรทุกคนป้ามันเป็นเครื่อง อัในใดที่ว่าทันสมัยขนาะดทุกคนมันจะมีโจอเพื่อนจะมีการนําบอกเทคนิคยู่ในเครื่องบินเนาะมันก็เป็นสิ่งที่ดีและการเป็นสิ่งที่เตือนสติให้นักเดินทางให้ห่วไว้และเนาะทุกคนและก,การบริการอยู่ในเครื่องบินของเพื่อนว่าเป็นอันใดส่วนไลนมันจะเป็นเครื่องที่ทันสมัยเนาะถ้าว่าหากคนที่บุเคย ขึ้นไปจากเทือนนี้ก็น่านจะงงแล้วก็บบุคอยจะมูุเรอดทุกคนเนาะถ้าบอลุยขึ้นไปนี้โอ้ซ้ำกับว่าเอาไปป้อยไว้อย่างเลยเนาะก็น่านจะบูว่า้อย่างเป็นอย่างเลยแหละถ้าว่าแบบนัน้นนะเพราะว่ามันเปลี่นนะภาษาอังกฤษอีกทุกคนล้วก็ห้องน้าของเพื่อนกับอ้มีแต่เครื่องระบบที่ว่าทานันสมัยเลยทุกคนเป็นห้องน้ำที่ว่าหรูหราแล้วก็มีเครื่องที่ว่าทานันสมัยถ้าว่าพบปัญหาในี้ห้องน,น้ำเขาก็สามารถเรียกพนักงานได้โอ้บอลุยก่ะเสื้อเลยเนาะว่ามันทันสมัยขนาดว่าเฮาไม่ได้ไปขึ้นตัวจริงไปสภาพ าการเดินทางโดยเครื่องบินว่ามันมีความทันสมัยและก็เป็นสากลโอ้สุดยอดหลยเนาะถ้าหากพี่น้องเนะาะมีความคิดเห็นใดๆเกี่ยวกับเรื่องราวนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกบรลุยเพิ่มเติมได้เด้อเพื่อจะเป็นความรู้ให้แก่บรลุยเองและการทุกๆคนเนาะสลหรับนี้เนะาะบรลุยก็จะขออำลาพระจากไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเนาะเอาไว้พบกันใหม่หนในคลิปวิดีโอหน้าเนาะสุดท้ายนี้ก็ขอเกล้าคาําสบายดีบาย